สวัสดีครับ อันนี้รีวิวจานขยายของ Toyota Revo Revo ขับสี่ครับ ตัวสูง ตัว Prerunner ครับ ขนาดจานจะเป็น สามร้อยห้าสิบมิลลิเมตรครับ นี่ครับ เป็นจานลายใหม่ เนื้อใหม่สูตรใหม่ครับ เป็นสูตร high carbon แบบค่อนข้างสูงครับ จะระบายความร้อนได้ดีกับจานลายเดิมครับ จานขยายชิ้นเดียวนะครับ จานชิ้นเดียว แต่ว่าทำหมุดเป็นหมุดหลอก เป็นเหล็กชิ้นเดียวทั้งหมดเลย ชุดนี้มาพร้อมกับผ้าเบรก high performance ครับ ก็เป็น Nexzter Pro Spec ทน หกร้อย องศา แล้วก็ Googai Gorilla ทน หกร้อย องศา แล้วก็เป็นตัวนี่ครับ ไบซันหกร้อย องศาเหมือนกัน ตัวนี้อาจจะเป็นสำหรับรถ รถแบกของหนักครับ พวกรถขนของ สองตัน สามตันนะฮะ จะเหมาะมาก แต่ถ้าเป็นรถใช้งาน ซิ่งซิ่งแล้วก็เน้น performance กับตัวนี้ครับ สองตัว ชุดนี้จานขยายชุดนี้จัดอยู่ จานขยายตัวนี้กับผ้าเบรกนะครับ ถ้าเบรกโปรสเปกกับกูไกเนี่ยราคาเดียวกันก็คือ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ถ้ารับตัวนี้ ก็จะเป็น หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย ถูกกว่า ห้าร้อย ยังไม่รวมน้ำมันเบรกนะครับ น้ำมันเบรก สี่ร้อยยี่สิบห้า บาท นี่ฮะ ค่าแรงติดตั้งผมเอา สามร้อย ครับ ชุดนี้ใส่ไปใน V อ่าไม่ใช่ Vigo ครับ Revo Revo ตัวสูงหรือตัว สี่คูณสี่ จาน สามร้อยห้าสิบ มิลลิเมตร ล้อต้อง สิบแปด ครับ สิบแปด ขึ้นไป สิบแปด หรือ ยี่สิบ เนี่ยใส่สบายๆ โอเคครับ สวัสดีครับ